พระองค์พุทธบิดา เพราะเมื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่นั้น ทรงสรรเสริญการบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอนเพื่อสนองพุทธประสงค์ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังคำสอนอีกส่วนหนึ่งซึ่งยกไว้เป็นหัวข้อเทศนาว่าเอกาเสวะปะทังนัตถิเป็นต้นแปลว่าเหมือนรอยเท้าไม่มีในอากาศสมณะภายนอกศาสนานี้ก็ไม่มีสังขารที่จะเป็นของเที่ยงมั่นคงไม่มีความหวั่นไหวไม่มีแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้อว่ารอยเท้าไม่มีในอากาศเป็นคำเปรียบเทียบให้เห็นว่านกหรือเครื่องบินที่ไปในอากาศแม่ทิ้งรอยไว้ให้เห็นฉันใดสมณะคือผู้ไม่มีกิเลสตัณหาสงบคือผู้ดับกิเลสตัณหาได้หมดสิ้นนอกพุทธศาสนานี้ไม่มีมีแต่ในพุทธศาสนานี้เท่านั้นฉันนั้น ข้อว่าสังขารที่จะเป็นของเที่ยงมั่นคงไม่มีหมายความว่าสังขารที่จะมีวิญญาณคือมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานหนึ่งสังขารที่ไม่มีวิญญาณเช่นโต๊ะเก้าอี้หนึ่งสังขารทั้งสองนี้หาความไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีมันเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลาอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเปลี่ยนจากเดิมไปเสมอ ไม่คงที่หนังเปลี่ยนจากเปล่งปลั่งไปหาเหี่ยวย่นผมเปลี่ยนจากดำไปเป็นสีดอกเราจากสีดอกเราไปเป็นขาวโพลนทั้งศีรษะแข็งแรงเปลี่ยนเป็นอ่อนแอเด็กเปลี่ยนไปเป็นหนุ่มสาวหนุ่มสาวใหญ่เปลี่ยนไปเป็นคนแก่เปลี่ยนจากคนแก่ไปเป็นตายกลายเป็นศพเปลี่ยนจากศพไปเป็นกระดูกเป็นขี้เถ้าหาที่ไม่เปลี่ยนไม่มีหาความมั่นคงไม่มีนี้ว่าด้วยสังขารมีวิญญาณส่วนสังขารไม่มีวิญญาณเก้าอี้ซื้อมาใหม่ๆสีสวยพอใช้ไป ใช้ไปสีจาง จากจางเป็นซีดหมดความสวยนั่งไปนั่งมาโยกบ้างรากบ้างไปเดียวก็โยกคอนซ่อมแล้วซ่อมอีกต่อไปก็ซ่อมไม่ไหวกลายเป็นเศษไม้ใช้เป็นฟืนเป็นถ่านเป็นขี้เถ้าถมเป็นดินหมดสภาพเป็นขี้เถ้าเปลี่ยนเป็นดินไป ข้อนี้เป็นเครื่องเตือนใจ เราทั้งหลายว่าผู้เทศก็ตามผู้ฟังก็ตามเหมือนกันในเรื่อง เปลี่ยนแปลงไม่คงที่และเหมือนกันคือจะต้องตายต่อไป คนจนคนรวยมียศไม่มียศเหมือนกัน คนเราตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ พุทธเจ้าจึงสอนว่าอย่าประมาท อย่าฉ้อโกง อย่าประพฤติทุจริต อย่าโลภ พอมีพอกิน ไม่เดือดร้อนก็สบายแล้ว ตายแล้วเอาไปไม่ได้ เงินทองซื้อไม่ให้ตายไม่ได้ เมื่อถึงคราวตาย อย่าทิ้งเชื้อเหม็นไว้ ควรทิ้งเชื้อหอมหวนชวนให้คิดถึง